อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับ เป็นอยู่ในแม่น้ำแควมีอันนี้ก็คือ แพรวมเพื่อนนะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็คือ 0819956303 ครับ อันนี้ก็คือเรือที่ลากเรา ตอนนี้เราก็ เนี่ยครับ อย่างที่เห็นแล้วครับ มัดไว้กับนี้ ใช้เวลาเดินทางมาถึง ก็มาเรื่อยๆครับ มาถึงนี่ประมาณ มี2 ชั่วโมงนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าที่อาบน้ำนี่โอ้โห สุดยอดครับ ไม่ใช่ดีนะครับเฮียครับ ถ้าเกิดคุณอยากรู้อะไรก็เมนต์มานะครับ เดี๋ยวผมจะตอบทุกอย่างเท่าที่ผมจะพอตอบได้ สำหรับกาญจนบุรีก็มีที่เที่ยวหลายที่ครับผมลองไปมาแล้วมันก็น่าเที่ยวอยู่นะ แต่ที่จริงผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีอะไร เขามีแบบเพลงแดนซ์อะไรเทคให้หมด ไฟเทคอยู่ด้านบนครับ อะไรมีครบหมดเลย มีห้องพักอยู่3ห้องครับ ห้องหนึ่งนอนได้3คน ห้อง2ห้อง3นอนได้ห้องละ3คน ส่วนห้อง1นอนได้6คนนะครับ สำหรับ รวมเพื่อนนะครับ อันนี้เป็นเบอร์ของรวมเพื่อน แต่ค่ะ แพอันอื่นผมไม่รู้นะครับ จะเป็นแบบไหน แต่ก็ อยากให้เพื่อนๆลองมาเที่ยวดูนะฮะ นี่ครับแม่น้ำแควครับ กว้างใช่ไหมครับนะ มีเรือผ่านมาอยู่เลย นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ